ต้องขอขอบพระคุณไปยังท่านวิทยากรจากสถานีตำรวจภูธรลำทับโรงเรียนเทศบาลตำบลลำทับที่ได้ประสานกับผู้ปกครองนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการโครงการอบรมด้านวินัยด้านจราจรประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้
บ้านน้ำดำหนึ่งรายแล้วก็ในนะครับ เดี๋ยวนี้ ออกใบสั่งปั๊บ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใบสั่งต้องได้รับการบันทึกลงในระบบแล้วถ้าเราไม่ชำระค่าปรับอีกนะครับใบเตือนนี้จะส่งทิ้งต่อไปที่ขนส่งให้ขนส่งเก็บไว้ครับ ขนส่งจะดำเนินการเองคุณจะเสียภาษีเมื่อไหร่ขนส่งก็เป็นที่ทาง แล้วก็จะบอกคุณบอกว่าให้คุณกลับมาชำระค่าปรับค่าปรับที่โรงพักก่อนหรือไม่ ขนส่งก็จะได้ชำระค่าปรับให้แล้วขนส่งก็โอนตังกลับมาให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ ข้างใน ผูกไว้เรียบร้อยครับผูกฟองน้ำผูกอะไรไว้เรียบร้อย ผิวข้างนอก พลาสติกอย่างดีมีความเหนียวมีความคงทน ที่ไหนเอ่ย ที่ไหนครับใครใคร ให้รางวัลให้รางวัลเลยเจอครับเจอกันหน้าลูก อ่า หมวกนี้ไปกฎหมายประกาศใช้ครับไม่ไปครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
โอเคผมเมื่อยเพื่อนครับ นำสายรัดกลางมาล็อกอ่าคราวนี้สายรัดกลางครับล็อก การสวมหมวกนะครับสายรัดกลางให้พอดีเวลาเราเราหมุนเราเราหันหันหันหน้าครับอ่าหน้าหลังครับ มันจะไปทั้งหมวกทั้งคนนะครับไม่ใช่ไปเฉพาะคนแล้วหมวกไปอีกทางนึงนะครับ รู้สึกมันจะนี้ไปนิดนึงอ้าวตอนนี้ เอาคุณแม่สตาร์ทรถครับ เอาตั้งท่าเลยเอาลูกครับจับยังไง พอดีก็ทำอย่างนี้อะไรเอออืมเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับลองดูนะครับเห็นไหมถ้าหมวกไม่เป็นอย่างนี้ เห็นไหม จะไม่เป็นไรเห็นไหมครับอืมอืมสบายสบายโทษนะครับ